สวัสดีค่ะชาวลัคนาสิงห์และชาวราศีสิงห์คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ของชาวสิงห์นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีวันที่ด้านล่างคลิปเป็นการอ่านภาพรวมมีทั้งตรงและไม่ตรง ขอให้ทุกท่านรับชมความบันเทิง หรือฟังเพื่อเป็นแนวทางก็พอนะคะ เปิดไพ่มาแล้วค่ะ ตำแหน่งตัวตนของสิงห์เดือนตุลานี้ได้เป็นไพ่เดธนะคะ สิงห์จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่จะเห็นได้อย่างชัดเจน จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ถ้าไม่ใช่ครั้งยิ่งใหญ่มันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่มันเห็นได้ค่อนข้างชัด เปลี่ยนจากสภาพเดิมสู่สภาพใหม่ที่เด่นชัดกว่าที่ผ่านมา แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีๆนะคะ หลังจากที่สิงห์สวมบทมนุษย์สุดสตรองมาก่อนหน้านี้แล้ว บางครั้งคุณอาจจะย้อนกลับไปแล้วรู้สึกว่าคุณผ่านจุดนั้นมาได้ยังไง คุณผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ยังไง แต่คุณก็ผ่านมันมาแล้วนะคะ ไพ่เดธที่หลายๆคนกลัว แต่ผู้อ่านรู้สึกว่าผู้อ่านชอบนะ ไพ่ใบนี้นะคะ ผู้อ่านรู้สึกว่านี่คือการที่กำลังจะจบสิ้นของอะไรบางอย่างของชาวสิงห์ เพื่อที่จะไปสู่การเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม สิงห์ตุลานี้อาจจะดูแข็งแกร่งกว่าเดิม เด็ดขาด เด็ดเดี่ยว มั่นใจในตัวเอง ใครก็สั่งคุณไม่ได้ และไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครหน้าไหนทั้งนั้น อะไรที่คุณเชื่อมั่นว่าใช่ อะไรที่คุณต้องการ คุณก็พร้อมที่จะทุ่มเทให้ได้มา โดยไม่หวั่นปัญหาใดๆเลย Death ของสิงห์ในเดือนนี้ติดกับ Strength นะคะ นี่เป็นพลังงานของความตั้งมั่นน่ะ ความเด็ดเดี่ยว ความแข็งแกร่งทั้งกายและใจ คุณมีกำลังที่จะ ทำอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเลยนะคะ Strength ใบนี้เขากำลังข่มเขากระทิงอยู่ เป็นอารมณ์ของคนที่ไม่กลัวใคร และกำลังจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งเด่นชัดหรือครั้งใหญ่ให้กับสิงห์ คุณมีไพ่หนึ่งเหรียญ แม้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งของอริก็ตาม แต่มันมี judgment ในตำแหน่งของมรณะ มันคือการเริ่มต้นอะไรบางอย่างคือการเกิดขึ้นของบางสิ่งบางอย่างจากโชคชะตาหรือจากกรรมเก่าบุญเก่าของเรานะ พลังของการเติมเต็มให้กับชีวิตใหม่ พลังของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ พลังของการเกิดขึ้นจากสิ่งที่มันบุบสลายไปแล้ว แล้วมันเกิดมีชีวิตใหม่ขึ้นมาอะไรแบบนี้ ถ้าเทียบง่ายๆ อย่างเช่นสมมุตินะคะ ธุรกิจเราเจ๊งไปอ่ะ มันถึงเวลาที่มันกำลังจะก่อตัวขึ้นมาใหม่ ทุกอย่างมันกำลังจะฟื้นจาก จากสภาพความตายอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้หมายความว่าจะมีใครเสียชีวิตนะคะ หมายถึงว่าสถานการณ์หรือสภาพของความผิดหวังความล้มเหลว หรือความอะไรแบบนั้นนะคะ มันจะหายไปแล้วมันจะมีการเกิดบางอย่างขึ้นมาใหม่ทดแทนนะคะการเงินได้สิบเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ดีมาก สิบเหรียญคือไพ่ของคนรวยอ่ะ คนมีเงิน เป็นไพ่ของเศรษฐีนะคะ มีเงินใช้จ่าย เป็นคนที่แอบมีเงินเก็บนะ สำหรับชาวสิงห์ ถ้าคุณบริหารได้ดี คุณจะมีเงินเก็บเยอะมาก ก็เป็นคนที่รอบคอบในการที่จะจัดการใช้เงินมากๆ แต่ว่าก็พึงระวังการเสียเงินไปกับการแก้ไขฟื้นฟูซ่อมแซมบูรณะบางสิ่งบางอย่าง ที่มันอาจจะต้องใช้เงินเยอะนะคะ ยวดยานพาหนะก็ได้ รวมไปถึงค่ารักษาพยาบาล ยังไงซะไพ่ Death เนี่ยมันก็หมายถึงความเจ็บป่วยได้นะคะ หรืออุบัติเหตุก็ได้ หมายถึงการสูญเสียหรือการจ่ายเงินไปก็ได้ รวมไปถึงเรื่องราวร้อนใจนะคะ แต่ว่าไม่อยากให้เพื่อนๆกังวลใจมากกับไพ่ใบนี้ Strength สิบ เหรียญ สิบ ถ้วย Judgment หนึ่ง เหรียญ แล้วก็ The Fool ทุกใบที่มันมาล้อมรอบ The Death ตรงเนี้ยมันไพ่ดีทั้งนั้นเลย ผู้อ่านก็เลยมั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงของสิงห์ครั้งนี้มันจะต้องไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะ นับว่าเป็นพลังงานในด้านดีที่จะช่วยผลักเรื่องร้ายๆให้จบสิ้นไป แล้วคุณจะเจอเรื่องใหม่ที่ดีที่สดใสกว่าเดิม ทีนี้ในแง่ของความสัมพันธ์กับญาติสนิทมิตรสหาย ความสัมพันธ์ราบรื่นดีมีความสุขอยู่ในระดับหนึ่ง แต่คุณจะรู้สึกเบื่อกับสภาพของครอบครัวตัวเองก็ได้นะคะ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่มันรู้สึกเบื่อๆเซ็งๆอ่ะ หรือบางทีบางบ้านอาจจะมีการทะเลาะหรือมีปากเสียงหรือมีอารมณ์หงุดหงิดกับคนในครอบครัวบ้าง ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละนะคะ คู่ครองคนรักบุตรบริวารภายในบ้านเจ้านายลูกน้องที่ทำงานหรือแม่บ้านที่บ้านหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีหงุดหงิดหรือมีอะไรบ้าง แม้ว่าบรรยากาศมันจะน่าเบื่อ แต่งานของคุณมั่นคงดี แล้วก็งานสร้างเงินให้กับคุณได้ทำให้ชาวสิงห์มีเงินเก็บมีผลประโยชน์มีกำไร มีฐานการเงินที่มั่นคงจากหน้าที่การงาน ท่านที่กำลังตกงานอยู่รองานอยู่มีโอกาสได้งานปุ๊บปั๊บอาจจะชอบหรือไม่ชอบอันนี้เป็นอีกเรื่องนึงจะชอบไม่ชอบยังไงก็อยากให้เพื่อนๆรับเอาไว้ก่อน เพราะว่าจากหน้าไพ่ตรงนี้แล้วอนาคตมันสามารถสร้างเม็ดเงินได้ ได้มหาศาลเลยถ้าเรารู้รู้จักพลิกโอกาสนะ ต่อไปศัตรูคู่แข่งค่ะที่เคยบาดหมางกันมาก็คงจะอ่อนล้าถอยแรงกันไป บางท่านจะได้รับโชคบางอย่างจากศัตรูซะด้วยซ้ำคู่แข่งนำเลขนำโชคอะไรบางอย่างมาสู่เราด้วยซ้ำนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของเงินทอง เรื่องของโอกาสก็ได้ หรือแม้แต่ทรัพย์สินเข้าของของมีค่าใดๆก็ได้ ในแง่ของอุปสรรคอันตรายสิ่งที่ควรระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ระมัดระวังอาการทางสายตาสู้แสงไม่ได้ประมาณนี้นะคะ ต้อหินต้อลมต้อกระจกต้อทั้งหลายนั่นแหละเกี่ยวกับสายตา แล้วก็วิงเวียนนะคะ หน้ามืดได้ง่ายๆ อาจจะลุกนั่งเร็วไปหรือเปล่า กล้ามเนื้ออักเสบ ปวดข้อ ปวดแขน ปวดไหล่ เส้นเอ็นด้านหลัง ช่วงเอวข้างหลัง ท่านจะมีโชคลาภได้เดินทางไกลได้ท่องเที่ยว หรืออย่างน้อยๆ ท่านจะรู้สึกอิสระและมีความสุขสบายใจมากขึ้น หลังจากที่กรำศึกมานานนะคะ ขอให้อย่าหมดแรงต่อสู้สิ่งไม่ค่อยได้อะไรมาง่ายๆหรอก ต้องออกแรงล่า ต้องออกแรงเหนื่อย แล้วก็ต้องได้ใช้ความรู้ความสามารถค่อนข้างเยอะจึงจะได้มา แต่ว่าทุกอย่างที่ได้มา มันคุ้มค่าเสมอสำหรับสิงห์นะ Strength ในตำแหน่งมรณะ การต้องใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆ อย่างเข้มแข็งและก็ชาญฉลาดนะคะ ยังจะต้องเป็น สิ่งที่สิงห์ควรทำอยู่นะคะ กับการที่รู้จักการบริการบริหารจัดการในชีวิตประจำวันของเรา ส่วนเรื่องความรักค่ะ ระวังการทะเลาะ สายโสดอยู่ในโหมดห่วงความโสด แต่แอบรอคนที่สวรรค์จะส่งมารอเนื้อคู่มาเกิดนะคะ รอคนที่ใช่ แล้วคุณก็หวังว่าจะต้องได้เจอเขาในสักวัน สิงห์โสดบางท่านที่เคยมีแฟนแล้วเลิกลากันไป อาจจะมีแฟนเก่าทักทายมานะคะ บางท่านมุ่งทำงานเก็บเงินอย่างเดียวเลย ไม่สนใจความรักเลย บางท่านอยากไปต่างประเทศ เก็บเงินต่างประเทศดีกว่า เผื่อจะเจอคนหรือชีวิตที่แปลกใหม่กว่าเดิมประมาณนั้น ทีนี้คนที่มีคู่อาจจะมีทะเลาะหรือมีปัญหาไม่เข้าใจกันหรืออารมณ์ร้อนใส่กันได้ หรืองอนกันแล้วเครียดแบบนี้ก็ได้ มีอัศวินเหรียญเข้ามาซึ่งเป็นไพ่ของการใช้เหตุผลและก็การใช้เวลา ทีนี้มาที่รักสามเศร้านะคะ เรื่องราวของทั้งสามฝ่ายสามารถเกิดสลับด้านกันได้ เริ่มต้นที่สิงห์ก่อน สิงห์ยังคงนิ่งตามสไตล์สิงห์ใช้ความคิดมากเป็นพิเศษ เหมือนกับว่ากำลังวางแผนชีวิตคู่อยู่ว่า สิงห์จะต้องแก้ไขอะไรยังไง ทำอะไรต่อไปดี หรือจะต้องเอ่อรอหรือเปล่าประมาณนั้น ชีวิตคู่ไม่ว่าจะไปในทางไหน สองไม้ติดกับแปดดาบ สรุปว่าในตุลาคมนี้แม้จะพยายามคิดอ่านยังไงก็ยังคงอึดอัดและเครียดอยู่ ปัญหาที่พยายามคิดแก้ไขก็อาจจะยังไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก มีความหนักใจบ้าง อึดอัดกับความสัมพันธ์บ้าง หนักและเหนื่อยในบางท่านเหนื่อยมากๆเลย ทั้งแง่ของความรู้สึกและภาระต่างๆที่คุณได้รับผิดชอบ ต่อไปไพ่ส่วนของเขานะคะ กำลังจะดีดตัวออกจากความตึงเครียดนี้ เขาเป็น Tower คืออาจจะทะเลาะก็ได้ มีคำพูดอารมณ์รุนแรงแตกหักกัน เอ่อ หรือมีการตัดสินใจอะไรที่ทันทีทันใดก็ได้ อารมณ์มันระเบิดนะ แล้วก็ไม่อยากจะเก็บไว้แล้ว แต่เขาก็แค่คิดนั่นแหละ กังวลแล้วก็ไม่รู้จะเอายังไงดี ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ต้องแก้ไขอะไรมาละ ไม่ต้องทำอะไรด้วย ไม่ต้องเลือกใครด้วย เลือกตัวเองซะเลย คือการพาตัวเองออกไปจากดราม่าตรงนี้ อิสระ ฟรีๆ ชิลๆ โล่งๆ ไปให้พอสบายใจ ให้พออะไรแบบนี้ หรือไม่ง้อไม่เอาใจใครทั้งนั้น แต่ในใจก็ยังแอบคิดอยู่นั่นแหละ เพราะว่าก็ยังปล่อยเรื่องราวออกจากความคิดไม่ได้ แต่อาจจะด้วยอารมณ์โมโห หรือมีการทะเลาะอะไรอย่างนี้ ก็เลยทำให้เขาแบบว่าเออไปดีกว่า ไปจากตรงนี้ก่อนดีกว่า ไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะว่าถ้าติดต่อกันก็เดี๋ยวจะทะเลาะอีกประมาณนั้น เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ หรือไม่ก็อยู่ต่างประเทศได้ ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะไม่เจอใครเลยในระยะนี้ทั้งสองฝ่าย คือไม่เจอทั้งสิงห์แล้วก็ไม่เจอทั้งบุคคลที่สามด้วย ทีนี้ไพ่ของบุคคลที่สามเป็นไพ่ Death นะคะ ไพ่ตัวตนของเขาได้ไพ่ Death ซึ่งสิงห์ก็เป็น Death เหมือนกัน Death ราชินีดาบ อัศวินดาบ แล้วก็สองดาบ บางเคสเป็นต่างชาติ ทีนี้เขาค่อนข้างที่จะอารมณ์แรงเหมือนกันนะคะ รักแรงตรงผงผางใจร้อนสู้ แล้วก็อยากเจออยากเคลียร์ อยากทำทุกอย่างให้ชัดเจน ไม่ชอบหลบหน้า ยังไงผู้อ่านมองว่ายังไงเขาก็เลือกที่จะนิ่งมากกว่าที่จะเคลื่อนไหว นิ่งเพื่อรอฟังข่าวหรือรอดูสถานการณ์ต่อไป เขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาจะเลิกหรือเขาจะไปต่อนะ อยู่แบบเป็นสองดาบ คืออยู่ระหว่างการสะสมข้อมูล เอ่อ รอการตัดสินใจในอนาคต แต่บางกรณีสามารถจบได้นะคะ เดสขึ้นแบบนี้นะ จากคนกลางมี Tower มีการแตกหัก มี The Fool คือหลุดไปใช้ชีวิตแบบโสดๆ แล้วก็มี Death การจบสิ้นอะไรแบบนี้ ดราม่าสามเศร้าของสิงห์บางเคสสามารถจบได้ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ โอเค คร่าวๆประมาณนี้สำหรับตุลาคม หกสาม ตรงไม่ตรงยังไงขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย ถ้าหากคำทำนายไหนไม่ถูกใจเพื่อนๆต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปตุลาคมนี้ ชาวสิงห์ สวัสดีค่ะ